นิทานเรื่อง นะหน้าทอง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากเมือง มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับนะหน้าทอง ซึ่งเป็นมนต์เสน่ห์อาถรรพ์ที่เชื่อกันว่าสามารถทำให้คนที่ใช้กลายเป็นที่รักและหลงไหลได้ทุกคน ในตำนานเล่าว่าผู้ที่ครอบครองนะหน้าทอง สามารถใช้มันเพื่อควบคุมจิตใจคนอื่น และไม่มีใครสามารถต้านทานพลังนี้ได้ ณ หมู่บ้านนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าเดือน เธอเป็นหญิงสาวผู้มีจิตใจดีและขยันขันแข็ง แต่กลับมีชีวิตที่ลำบาก เพราะเธอเป็นกำพร้า และต้องทำงานหนักเพื่อประทังชีวิตของตนเอง วันหนึ่ง เธอได้พบกับชายหนุ่มชื่อทศ ซึ่งเป็นคนที่เธอหลงรักตั้งแต่วัยเด็ก ทศเป็นคนมีน้ำใจและช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แต่เขากลับไม่เคยสังเกตเห็นความรักที่เดือนมีต่อเขา ความรักที่ไม่ได้รับการตอบสนองทำให้เดือนรู้สึกเสียใจและหมดหวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้ยินเกี่ยวกับหมอคำ หมอเสน่ห์ผู้มีชื่อเสียง เรื่องนะหน้าทอง ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึก หมอคำมีความสามารถในการใช้มนต์เสน่ห์เพื่อช่วยคนให้ได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ เดือนตัดสินใจที่จะไปหาหมอคำเพื่อขอมนต์นะหน้าทอง เพื่อทำให้ทศรักเธอ เมื่อเดินทางมาถึงกระท่อมของหมอคำที่ตั้งอยู่ในป่าลึก เดือนก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกๆ กระท่อมเต็มไปด้วยเครื่องรางของขลัง และควันธูปที่ลอยอบอวล หมอคำเป็นชายชราแปลกหน้า ใบหน้ามีรอยยิ้มที่ดูมีเลสไน เจ้ามาที่นี่เพราะต้องการอะไรล่ะเด็กน้อย หมอคำถามด้วยเสียงแหบแห้ง เดือนเล่าเรื่องราวของเธอ และขอมนต์นะหน้าทองจากหมอคำ หมอคำหัวเราะเบาๆ และกล่าวว่า มนต์นะหน้าทองนั้นมีพลังมหาศาลจริง แต่เจ้ารู้ไหมว่ามันมีราคาที่ต้องจ่าย เดือนตกใจ แต่ด้วยความปรารถนาที่แรงกล้าที่จะให้ทศรักเธอ เธอจึงตอบว่า ไม่ว่าราคาจะสูงแค่ไหน ข้าก็ยอมจ่ายค่ะ หมอคำพยักหน้า แล้วเริ่มทำพิธีปลุกเสก โดยเอาสายสิญจน์มาวนรอบหัวเธอ และสวดมนต์ด้วยภาษาแปลกๆ เมื่อสวดท่องมนต์เสร็จ เขาก็เอาแผ่นทองคำเปลวมาจิ้มที่หน้าผากของเดือน พร้อมกับสวดมนต์สำทับอีกรอบ เดือนรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั่วร่างกาย หลังจากนั้น หมอคำได้มอบแผ่นทองคำบางๆ ที่มีอักขระสลักอยู่บนแผ่นทองคำให้เดือน พร้อมกับเตือนว่า เจ้าต้องระวังให้ดี เพราะมนต์นี้อาจจะทำให้เจ้าสูญเสียมากกว่าที่เจ้าคาดคิด เดือนรับแผ่นทองคำและกลับไปยังหมู่บ้าน คืนวันนั้นเธอใช้มนต์หน้าทองตามคำสั่งของหมอคำ และทันใดนั้นเอง ทศก็มาหาเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและหลงไหล จากวันนั้นมา ทศก็เฝ้าอยู่กับเดือนไม่ห่าง ความรักของทศที่มีต่อเดือนกลายเป็นเรื่องจริงจังในไม่ช้า เขาตามติดเธอไม่ห่าง ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน ทศจะอยู่ข้างเธอเสมอ แม้เดือนจะรู้สึกมีความสุขที่ทศมอบความรักให้เธอ แต่เธอก็เริ่มสังเกตเห็นว่าทศเปลี่ยนไป เขากลายเป็นคนที่หึงหวงและคุมเข้มมากขึ้น ทศไม่ยอมให้เดือนพูดคุยกับใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเพื่อนบ้าน เขาคอยจับตาดูเธอตลอดเวลา วันหนึ่ง เดือนต้องการไปตลาดเพื่อซื้อของ แต่ทศกลับไม่ยอมให้เธอไป เขาบอกว่าเขากลัวว่าเธอจะจากเขาไป เดือนเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัดใจและความไม่สบายใจที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่กี่วันต่อมา เดือนได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆในบ้านของเธอ เธอเห็นเงาประหลาดที่ปรากฏขึ้นในกระจก และรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างติดตามเธออยู่ เธอจึงตัดสินใจกลับไปหาหมอคำเพื่อถามว่ามนต์นี้มีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่ เมื่อเดือนมาถึงกระท่อมของหมอคำ เธอเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้หมอคำฟัง หมอคำยิ้มเย็นชาและบอกเธอว่า มนต์นะหน้าทองนั้นไม่ได้ทำให้คนรัก แต่ทำให้คนหลงไหลและถูกครอบงำ หากไม่ใช่ด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ มนต์นี้จะทำลายทั้งผู้ใช้และผู้ถูกมนต์ครอบงำ เดือนรู้สึกตัวว่าความรักที่เธอได้รับจากทศนั้นไม่ใช่ความรักที่แท้จริง แต่เป็นเพียงภาพลวงตาที่มนต์ณหน้าทองสร้างขึ้นมา เธอตระหนักได้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่สามารถบังคับหรือใช้เวทมนต์ควบคุมได้ และที่สำคัญกว่านั้น เธอเริ่มเห็นทศนั่งอยู่ที่มุมห้องท่ามกลางเงามืดของกระท่อม ในสภาพที่เหมือนคนหลงลืมตัวเอง และซึมเศร้าไปด้วยความหวาดกลัว เดือนรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่ตัดสินใจใช้มนต์เสน่ห์เพื่อครอบงำทศ เธอขอร้องหมอคำให้ช่วยถอนมนต์นี้ออก แต่หมอคำส่ายหัวและบอกว่า มนต์ที่ถูกปล่อยออกไปแล้ว ไม่สามารถถอนกลับมาได้ง่ายๆ เว้นแต่เจ้าต้องทำการสำนึกผิด และขอขมาวิญญาณที่เจ้าล่วงเกิน เดือนตัดสินใจกลับไปที่บ้าน และจุดธูปเทียนบอกกับวิญญาณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ว่าเธอขออภัยในความผิดของเธอ และเธอขอให้ทุกอย่างกลับคืนสู่ปกติ เธอยังได้บอกทศว่า ขอโทษที่ใช้มนต์เสน่ห์กับเขา และขอให้เขาให้อภัยเธอ หลังจากที่ทศเริ่มมีอาการดีขึ้น และเดือนคิดว่าทุกอย่างกำลังจะกลับคืนสู่ปกติ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันกลับเกิดขึ้น คืนหนึ่ง ทศได้หายตัวไปจากหมู่บ้าน โดยไม่มีใครรู้ว่าหายไปที่ไหน เดือนพยายามตามหาทศในทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้าน แต่กลับไม่ได้พบร่องรอยใดๆ นอกจากเส้นทางที่นำไปสู่ป่าลึกที่อยู่ใกล้หมู่บ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเล่าขานว่ามีสิ่งลี้ลับ และวิญญาณอาฆาตอาศัยอยู่ เดือนตัดสินใจเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อตามหาทศ เธอรู้สึกได้ถึงความเยือกเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาทุกทิศทาง เสียงลมพัดผ่านใบไม้และเสียงกระซิบที่เบาและอ่อนหวาน แต่ก็น่าขนลุกอย่างประหลาด ค่อยๆดังก้องอยู่ในหัวของเธอ ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอกำลังถูกเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เดือนเดินลึกเข้าไปในป่า เธอก็ได้พบกับหมอกหนาที่เริ่มปกคลุมป่า ทำให้มองไม่เห็นทางเดินข้างหน้าได้ชัดเจน เธอเห็นเงาของทศเดินผ่านหมอกไป เธอรีบตามไป แต่เมื่อไปถึงที่ที่เห็นเงาของทศกลับไม่มีใครอยู่ เธอเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กๆที่ดูเหมือนจะเล่นซ่อนหาในหมอก เธอเรียกชื่อทศด้วยความสิ้นหวัง แต่คำตอบที่ได้รับกลับเป็นเสียงหัวเราะเยาะจากที่ไกลๆ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกหนาวเยือกไปทั้งตัว ในที่สุดเดือนก็ได้พบกับทศที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าของเขาซีดเซียว และดวงตาของเขาไร้แวว ทศมองเดือนด้วยสายตาว่างเปล่า และพูดด้วยเสียงที่ไม่เป็นตัวของตัวเองว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนเป็น เดือนรู้สึกได้ว่าทศไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เธอพยายามเข้าไปใกล้เขา แต่ทันใดนั้น เธอก็ถูกบางสิ่งบางอย่างลากออกไปจากที่นั่น เดือนถูกลากไปยังลานที่ว่างกลางป่าที่มีเทียนเล่มใหญ่เรียงรายเป็นวงกลม ในกลางวงมีแท่นบูชาที่ทำจากไม้เก่าๆ ซึ่งมีร่องรอยเลือดแห้งเกาะอยู่ บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยกลิ่นคาวของธูปและเครื่องหอมที่ปะปนไปกับกลิ่นเลือดที่คลักคลุ้ง ชายแก่ผู้หนึ่งในชุดเสื้อคลุมสีดำที่ปกคลุมตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า ยืนอยู่ที่กลางวง เขาคือหมอคำ เดือนตกใจและพยายามวิ่งหนี แต่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น ยึดขาของเธอไว้ หมอคำหัวเราะเสียงดังและกล่าวว่า เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะสามารถหลบหนีมนต์นี้ได้ มนต์นะหน้าทองไม่ใช่เพียงแค่มนต์เสน่ห์ธรรมดา แต่มันเป็นพันธสัญญากับวิญญาณโบราณ ที่ต้องการการบูชายัญ เพื่อคืนพลังแก่ตนเอง หมอคำเริ่มท่องบทสวดในภาษาที่เดือนไม่เข้าใจ ทันใดนั้นเทียนที่อยู่รอบๆก็ลุกโชติช่วงขึ้นอย่างแรง กลายเป็นเปลวไฟสีแดงเข้มที่ราวกับจะเผาผลาญทุกสิ่ง เดือนพยายามขยับตัว แต่พบว่าร่างกายของเธอไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างเธอ เธอเห็นเงาของวิญญาณหลายดวงที่ออกมาจากเงามืดของป่า และเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เธอ ทันใดนั้นเอง เดือนก็ได้ยินเสียงของทศที่ดังมาจากในป่า เดือน เดือน หนีไป หนีไปเร็วเข้า เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง เดือนรู้สึกถึงความกลัวที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย แต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่าง ในช่วงวินาทีนั้นเอง วิญญาณเหล่านั้นก็เข้ามาถึงตัวเธอ แต่เดือนหลับตาลงและเริ่มภาวนา เรียกถึงความบริสุทธิ์ในใจ และความปรารถนาที่จะให้ทศปลอดภัย พลังแห่งความจริงใจของเธอทำให้แสงสว่างเล็กๆเริ่มส่องสว่างขึ้นจากตัวเธอ วิญญาณที่เข้าใกล้เธอเริ่มหยุดเคลื่อนไหวและถอยกลับไป หมอคำตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น และพยายามใช้มนต์เสน่ห์เพิ่มเพื่อควบคุมสถานการณ์ แต่แสงสว่างจากตัวเดือนกลับแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงนั้นกลายเป็นเปลวไฟขาวที่ทำให้วิญญาณทั้งหมดหายไป และหมอคำถูกผลักกระเด็นไปชนต้นไม้ใหญ่ หมอคำร้องด้วยความเจ็บปวด และคำสาปที่เขาพูดออกมาก็กลายเป็นสิ่งไร้ค่า พิธีกรรมที่เขาพยายามทำเพื่อคืนชีพวิญญาณก็ล้มเหลว หมอคำถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดมิดของป่าทมิฬคนเดียว ส่วนเดือนและทศก็สามารถออกจากป่าได้ในที่สุด เดือนได้เรียนรู้ว่าความรักและความสัมพันธ์ที่แท้จริงต้องมาจากการเข้าใจและการให้อภัย ไม่ใช่การควบคุมหรือบังคับผ่านมนต์เสน่ห์ ส่วนทศเองก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการรักและการเคารพตัวเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ทั้งเดือนและทศจึงสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความหวังและความรักที่แท้จริง และหมู่บ้านก็กลับมาเป็นสถานที่ที่สงบสุขอีกครั้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่นิทานเรื่องหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ